สวัสดีเพื่อนๆผมใครที่ตามหาซิมเน็ตแบบเติมเงินนะครับที่เราต้องไปจ่ายแบบต่อเดือนนะครับผมก็คือเติมเงินเข้าไปในระบบแบบเติมเงินนะครับแล้วก็ให้หักแบบ auto นะครับผมในส่วนของตัวซิมเน็ตค่าย AIS One-2-Call นั่นเองครับก็มีหลายโปรให้เลือกนะครับผมจัดซื้อมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวนะครับผมใส่มือถือ 5G นะครับว่า speed test นะครับจะเป็นอย่างไรนะครับจากที่เราสั่งซื้อมานะครับได้ซองแบบนี้เลยครับส่งมาตามที่อยู่ของเราเรียบร้อยใช่ไหมเพื่อนเพื่อนๆจะได้ในส่วนของตัวซองซิมแล้วซิมแบบนี้นะครับจะมีในส่วนของตัวคู่มือเพื่อนๆคู่มือนะครับที่เขาให้เรา add ไลน์นะครับแล้วทำการลงทะเบียนซิมนะครับมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่ซื้อไปนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวโปรนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนนะครับมีโปรโมชั่นอะไรกันบ้างที่เพื่อนๆสนใจนะเพื่อน เน็ตซิมค่าย AIS One-2-Call นะครับใส่มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone ใส่เราเตอร์ได้นะครับแชร์ Wi-Fi ได้นะครับตัวนี้เลยเพื่อนก็เป็นในส่วนของตัว 15 เมกะบิต per sec นะครับ40 กิกนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัว20 เมกครับตัวนี้นะ20 เมกก็มีนะครับผมก็สามารถใช้งานได้80 กิกนะครับแล้วลด speed นั่นเองครับอย่าลืมนะในส่วนของโปรที่ผมเอามาวันนี้คือ 1,000 เมก100 กิกนะครับผมตัวนี้นะครับและ10 เมกเน็ตไม่อั้นเลยนะครับไม่ลด speed นะครับตัวนี้นะครับก็ลองดูกันได้นะครับในส่วนของค่าย True ก็มีค่าย dtac ก็มีนะครับเป็นแบบเติมเงินนะครับจ่ายเงินต่อเดือนให้ระบบหัก auto นะครับมีแอดมินนะครับคอยแนะนำให้นั่นเองครับหลังจากที่เรานะครับสั่งซื้อในส่วนของตัวซิมไม่ว่าจะเป็น AIS True dtac ไปเรียบร้อยนะครับตามโปรโมชั่นเลยนะครับยกตัวอย่างตัวนี้นะครับผมซื้อมาเรียบร้อยนะครับผมให้เพื่อนนะครับทำการ add ไลน์ของแอดมินที่คอยให้บริการเปิดลงทะเบียนฟรีให้นั่นเองเพื่อนๆเราสั่งซื้อไปเดือนแรกย้ำนะครับไม่ต้องเติมเงินเข้าระบบเดือนแรกนะค่อยไปเติมเดือนที่2 3 4 5 6นั่นเองครับผมในส่วนของแอดมินนะครับ add ไลน์เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆเขาก็จะให้เรานะครับทำการส่งในส่วนของตัวไฟล์ภาพนะครับลงทะเบียนนะครับก็จะมีขั้นตอนนะครับแบบนี้เลยเพื่อนๆเข้ามาดูกันได้นะครับขั้นตอนนะครับผมที่เราลงทะเบียน1คือขอรูปหน้าซองซิมครับหน้าซองซิมพร้อมในส่วนของเบอร์นะครับตัวนี้ผมปิดเอาไว้นะมันจะมีเบอร์บาร์โค้ดตัวนี้ครับถ่ายแบบเต็มๆเห็นบาร์โค้ดเลยเพื่อนรูปภาพที่2คือรูปหน้าบัตรประชาชนแบบชัดๆเลยนะครับผมส่วนของรูปที่3คือรูปหน้าของเรานะครับครึ่งตัวแบบครึ่งตัวนะครับถ่ายชัดๆนะครับแล้วในส่วนของตัวรายละเอียดที่เราสั่งครับเป็นโปรอะไรเราแคปไปเลยนะครับเป็นโปรอะไรเขาจะได้ add โปรโมชั่นนะครับที่เราซื้อไปได้ถูกนั่นเองครับเป็นในส่วนของตัวหลักฐานนั่นเองครับผมพอเรานะครับถ่ายรูปแล้วส่งไปในไลน์นะครับผมเขาก็จะตอบมาว่านะครับผม สมัครแพ็กเกจเรียบร้อยแล้วให้ปิดเปิดเครื่องนะครับแล้วใช้งานได้เลยนั่นเองครับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับผมเห็นไหมผมแคปไปแล้วก็ส่งไปเรียบร้อยนะครับไม่นานเพื่อนเขาก็จะทำการลงทะเบียนเป็นรอบๆครับผมมีทั้งหมดนะครับผม3รอบครับรอบที่1คือเที่ยงถึงบ่าย2ครับผมรอบที่2คือบ่าย3ถึง18คือ6โมงเย็นครับรอบที่3คือ2ทุ่มนะครับถึงเที่ยงคืนนั่นเองครับทำการลงทะเบียนตามรอบนั่นเองครับลงทะเบียนไวนะจากที่ผมส่งไปนั่นเองครับแล้วเพื่อนๆนะครับสามารถที่จะไปดูโปรโมชั่นนะครับในส่วนของตัวโปรของค่ายที่เราซื้อไปในแอปได้เลยครับของ True ของ dtac หรือว่าของ AIS นะครับก็จะขึ้นนะครับในส่วนของตัวแพ็กเกจอันนี้เพื่อนๆเห็นไหมก็จะขึ้นในส่วนของแพ็กเกจที่เรานะครับซื้อมาแล้วทักแอดมินนะครับในการสมัครโปรเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆก็ได้เห็นนะครับผมในส่วนของตัว 5G นะครับผมความเร็วสูงสุด 1000 เมกเนี่ยได้100 กิกแล้วลด speed เหลือ 1 เมกนั่นเองครับ Wi-Fi ไม่อั้นด้วยนะครับใส่มือถือแท็บเล็ต iPad iPhone นี่หมดเลยนะครับผมใส่มือถือขึ้น 5G นะของ AIS เดี๋ยวเรามา test speed กันนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่สั่งซื้อไปนั่นเองครับผมว่าจะเร็วแรงแค่ไหนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวลองดู TikTok ดู YouTube ดูนะครับว่าจะลื่นไหมนะครับตัวนี้ AIS ครับเป็นแบบ1,000 เมกเลยนะครับผมตัวนี้นะครับที่ผมเอามารีวิวนะครับสามารถใส่ตัวเราเตอร์ได้เพื่อนๆเราเตอร์นะครับพวก 4G 5G นะครับรองรับนั่นเองครับเดี๋ยวผมจะไป test กับตัวเราเตอร์ให้ดูกันด้วยนะครับผมอันนี้ผมอยู่เป็นตึกนะครับ5ชั้นก็สัญญาณค่อนข้างที่จะอับสัญญาณนั่นเองครับผมในส่วนของตัว 5G นั่นเองครับผมก็ใช้ได้ถือว่าใช้ได้นะครับวิ่งอยู่ที่120 เมกครับดาวน์โหลดอัปโหลดอยู่ที่ 20 กว่าเมกสำหรับ AIS 5G จุดที่ผมอยู่นะครับผมลองดูนะครับแต่ถ้าเกิดตามพื้นที่ที่เสาสัญญาณนะครับอยู่ใกล้ๆสัญญาณเต็มอะไรเงี้ยก็จะวิ่งไปจากที่ผมทดสอบก็อยู่ประมาณ 600 ถึง 700 เมกกันทีเดียวนะครับในส่วนของตัวโปร 1,000 เมกนั่นเองครับผมจุดที่ผมอยู่ขึ้นสัญญาณ2ขีดเพื่อนๆเห็นไหมสัญญาณค่อนข้างอ่อนครับ2ขีดบ้างเด้งขึ้นไป3ขีดบ้างนะครับสัญญาณอ่อนก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถึงมันจะ test ทั้งหมด3รอบเพื่อนๆรอบที่1ครับ129 เมกครับผมอัปโหลดอยู่ที่20กว่าเมกครับผมถือว่าใช้งานได้นะครับผมตัวนี้นะครับรอบที่2ครับผมก็ขึ้นไปนะครับน่าจะแตะ100เมก100ต้นๆนะครับจากที่ผม test ทดสอบนั่นเองครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมดาวน์โหลดอัปโหลดนะครับก็สามารถที่จะใช้งานนะครับดูหนังฟังเพลงแชร์ไฟล์ hotspot ใส่ตัวเราเตอร์นะครับพวกกล้อง IP Camera อะไรเงี้ยที่ใส่ซิมได้ก็สามารถที่จะจิ้มใส่ได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับตัวนี้นะครับสั่งซื้อไปแล้วนะครับผมทักแอดมินลงทะเบียนซิมก่อนนะครับผมเดือนแรกไม่ต้องเติมเงินเลยไปเติมเดือนที่2นะครับผมก็ลองดูนะครับผมในส่วนของรอบที่2ครับจากการทดสอบ speed test นะครับอยู่ที่109 เมกอัปโหลดอยู่ที่15 เมกนั่นเองครับผมจุดที่สัญญาณที่อ่อนๆหน่อยนะก็อยู่ประมาณสัก 2 3 ขีดอะไรประมาณนี้ครับผมก็สัญญาณได้ประมาณนี้แหละ แต่ถ้าเกิดสัญญาณเต็มก็อีกเรื่องหนึ่งครับผมก็สูงกว่านี้แน่นอนเพื่อนๆในส่วนของเรื่องสัญญาณ 5G นั่นเองครับผมรอบที่ 3 ครับผมในส่วนของ Speed Test ก็อยู่ที่ 96.4 เมกครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวขาอัปโหลดอยู่ที่ประมาณสักแตะ19 18 เมกประมาณนี้นะครับผมจากที่ทดสอบนั่นเองครับผมโอเค ในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับก็อย่าลืมนะครับมีโปร 15 เมกนะครับและในส่วนของ 1,000 เมกนะครับ 20 เมกก็ลองดูกันได้นะครับมาทดสอบในส่วนของ TikTok นะครับว่าเรานะครับจะเลื่อนในส่วนของ TikTok ได้ลื่นๆหรือเปล่านะครับจากที่ดูนะครับโปร AIS 1,000 เมก100 กิกต่อเดือนนะครับผมก็ถือว่าทำได้ดีนั่นเองครับผมเพื่อนๆที่จะเอาไปไลฟ์สดนะครับเอาไปดู TikTok นะครับผมหรือว่าจะเอาเข้าไปทำในส่วนของตัวขายของต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ดีนั่นเองครับผมในส่วนของตัวแอป TikTok นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปต่อในส่วนของ YouTube นะครับจะเอาไปดู YouTube ดูหนังฟังเพลงผ่าน YouTube นะครับเราดูได้ลื่นหรือเปล่านะครับในระดับในส่วนของตัว 2K นะครับผมสบายๆเลยนะครับ 2K 4K ไม่ต้องห่วงนะครับขึ้นอยู่กับมือถือที่รองรับในส่วนของความ ละเอียดนะครับว่าจะรองรับ 2K ไหมอย่างมือถือผมนะครับรองรับสูงสุดได้แค่ 2K นั่นเองครับเปิด 4K ไม่ได้ก็ถือว่าทำได้ดีในส่วนของตัว 2K นั่นเองเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะเพื่อนในส่วนของตัว 4K ว่าเปิดได้ไหมนะครับดูที่มือถือของเราเลยนะครับผม 4K นะครับ search วิดีโอก่อนนะครับผมแล้วก็กดนะครับตรงนี้นะเพื่อนๆกดเสร็จปุ๊บ กดฟันเฟืองด้านบนขวานะครับเลือกในส่วนของ ขั้นสูงสุดนะครับของรายละเอียดวิดีโอนะครับผมก็คือได้แค่ 2K นะครับแต่ถ้าเกิดมือถือแรงๆจอดีๆก็ได้เป็น 4K ก็เลือกได้เลยนะครับเห็นไหมก็สามารถที่จะดูได้นะครับไฟล์ 4K 2K นะครับในส่วนของตัวโปร 1,000 เมก100 กิกก็ถือว่าทำได้ดีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะหมดเร็วนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อไปนะครับในส่วนของตัวซิมแบบ Unlimited นะครับของค่าย AIS ตัวนี้นะครับจะมีแค่โปรเดียวคือตัว 10 เมกจะไม่อั้นปริมาณการใช้งานแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาเร็ว 1,000 เมกเนี่ยมันจะได้100 กิกแล้วจะลด speed เหลือ 1 เมกนั่นเองครับผมอันนี้คือในส่วนของข้อดีข้อเสียแต่ละโปรนะครับในส่วนของโปร 15 เมกหรืออะไรเงี้ยก็จะจำกัดอยู่ที่ 40 กิก 80 กิก 65 กิก แล้วแต่โปรที่เรากดไปนั่นเองครับในส่วนของตัวเลือกนะเห็นไหมเพื่อนๆก็สามารถที่จะกอจะดูได้เลยในส่วนของตัว 2K 4K นั่นเองครับผมโอเคนะ ก็อย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่จะดูโปรก็สามารถที่จะกดลิงก์นะครับเดี๋ยวผมจะเอาลิงก์ตัวสินค้าตัวนี้นะครับผมเอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆไปจิ้มนะครับแล้วจะลิงก์ไปที่ของตัวร้านนั่นเองครับเพื่อนๆสามารถที่จะจิ้มนะครับเก็บเงินปลายทางกันได้ไม่ว่าจะเป็นตัว 15 เมก 40 กิกนะครับในส่วนของตัว 15 เมก 65 กิกและ 100 กิกสามารถที่จะกดเลือกโปรกันได้นะครับและ 20 เมกะบิต per sec นะครับ 80 กิกนะครับ ในส่วนของ 20 เมก 80 กิก บวกโทรก็มีนะครับ และ 1,000 เมก 100 กิกนะครับ ตัวที่ผมใช้งานอยู่นะครับ 10 เมกแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดตัวนี้ก็มีนั่นเองครับ และค่าย True d t a c นั่นเองครับผมก็สามารถที่จะลองดูโปรกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจโปรโมชั่นนะครับซิมเน็ตแบบเติมเงินนั่นเองครับผม เดือนแรกฟรีไม่ต้องไปเติมเงินเข้าระบบนั่นเองครับ ทักแอดมินลงทะเบียนพร้อม add โปรได้เลยนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาซิมตัวนี้นะครับ เสียบเข้าตัวเราเตอร์ TP-Link Archer NX 200 5G CPE นะครับ test speed test นะครับ จุดที่ผมอยู่ก็วิ่งประมาณแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับผม